สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RAMIL THE HERMIT TAROT พบกันอีกครั้งวันนี้สำหรับไพ่ทาโร่สายจิตวิญญาณสำหรับชุมชนครอบครัวการตื่นรู้ โดยให้ไพ่เป็นตัวกลางสื่อสาร ข้อความสำคัญถึงคุณโดยตรง จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ Higher Self เทวดาประจำตัวของคุณ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์พลังงานของท่านที่เข้ามารับชม แจ้งเพิ่มเติมหากคุณเห็นคลิปนี้ไม่ว่าจะเข้ามาดูเป็นเมื่อไหร่ก็ตาม อาจจะหลังจากลงคลิปนี้ไปแล้ว หนึ่งเดือน สองเดือน หรือ หนึ่งปี สองปี เมื่อคุณเห็นคลิปนี้จะเป็นข้อความสำคัญที่ส่งถึงคุณโดยตรง ขออนุญาตดูพลังงานตัวตนของท่านที่เข้ามารับชม สภาวะพลังงานโดยภาพรวม การเข้าสู่เส้นทางการตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณ สภาวะสภาวะพลังงานตัวตนของตัวคุณในปัจจุบันโดยภาพรวม พลังงานตัวตนของท่านที่เข้ามารับชม ใบที่หนึ่ง ใบที่สอง ใบที่สาม ใบที่สี่ ใบที่ห้า สภาวะสภาวะพลังงานโดยภาพรวมของท่านที่เข้ามารับชมสำหรับวันนี้ ห้าใบ ใบที่หนึ่ง Page of Wands และเด็กถือไม้ The Hangman ใบที่สอง ใบที่สาม Judgment ใบที่สี่ Two of Swords สองดาบ ใบที่ห้า Page of Pentacles พลังงานของตัวคุณในปัจจุบันสภาวะตัวตน พลังงานแห่งความชัดเจน ความชัดเจนการเปิดเผยสิ่งที่ไม่เคยเห็นสิ่งที่ซ่อนเร้น ความชัดเจนสู่การเริ่มต้นใหม่ พลังงานตัวตนของ Page of Wands Page of Pentacles เด็กถือไม้ เด็กถือเหรียญพลังงานแห่งการเริ่มต้นใหม่ ตัวตนของคุณกำลังเข้าสู่ เส้นทางแห่งการเริ่มต้นใหม่ การเริ่มต้นเดินทาง การเริ่มต้นสู่แสงสว่าง Judgment การตื่นรู้การเห็นความจริง The Hangman การเห็นโลกในมุมมองใหม่ การรู้แจ้งเห็นจริง การตื่นรู้การตระหนักรู้ในตัวตนที่แท้จริง การเห็นบางสิ่งที่ชัดเจน ความชัดเจนในใจ สองดาบ ความชัดเจนในใจ การเลือก การตัดสินใจครั้งสำคัญ การเลือกเข้าสู่แสงสว่าง การละทิ้งตัวตนด้านมืด การก้าวเข้าสู่แสงสว่างด้านจิตวิญญาณ การเลือกเข้าสู่เส้นทางแห่งจิตวิญญาณ ชะตาชีวิตครั้งใหม่ การเริ่มต้น การตื่น The Judgment คำพิพากษาผลของการกระทำ เสียงแตรของจักรวาลที่ปลุก ปลุกตัวตนภายในของคุณให้ตื่น ตื่นเห็นโลกในมุมมองใหม่ ตื่นขึ้นมาในแสงสว่างครั้งใหม่หลุดจาก วิบากกรรมก้าวข้ามจากความทุกข์ รู้แจ้งเห็นจริง เห็นเหตุแห่งทุกข์และปัญหาก้าวข้าม จากบททดสอบตัดสินใจเลือกเดินหน้า เลือกเส้นทางการยอมรับ การตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณ การเลือกเข้าสู่ เส้นทางแห่งแสงสว่าง การตื่นรู้ การเห็นโลกในมุมมองใหม่ The Hangman เหมือนการห้อยหัวลงในมุมมองที่ไม่เหมือนเดิม โลกใบใหม่แห่งแสงสว่างแห่งความสุขสงบ โลกแห่ง การก้าวข้ามผ่านจากความทุกข์วิบากกรรม การก้าวเข้าสู่ แสงสว่างครั้งใหม่ แสงสว่างแห่งเส้นทางการตื่นรู้ Judgment การตื่นรู้ การฟื้นคืนชีพ การกำเนิดใหม่ การเปลี่ยนแปลง ชะตาชีวิตครั้งใหม่ การเริ่มต้นใหม่ การเลือกการยอมรับเส้นทาง การก้าวข้ามจากความทุกข์วิบากกรรมปัญหา การละทิ้งการปล่อยวาง การเลือกเดินทางเข้าสู่ การเริ่มต้นใหม่ Page of Wands ตัวตนที่แท้จริงของคุณ การเริ่มต้น สู่ชีวิตใหม่ การละทิ้งตัวตนเดิม การเลือกเส้นทางใหม่ เส้นทางที่จะต้องเผชิญกับความ วิบากกรรม บททดสอบจิตวิญญาณ ความมุ่งมั่น ความพยายาม การไม่ยอมแพ้ การละทิ้งตัวตนเดิมเพื่อเข้าสู่เส้นทางใหม่ เส้นทางที่จะผ่านบททดสอบทางด้านจิตวิญญาณ ปัญหาวิบากกรรม ทางด้านจิตใจ การก้าวข้ามการพัฒนาด้วยจิตวิญญาณที่มุ่งมั่น ตัวตนบทสรุปที่จะเป็น Page of Pentacles ราเด็กถือเหรียญ ความมั่นคง ความคิดสร้างสรรค์พลัง อุดมการณ์ที่อยู่ในจิตใจพลังความมุ่งมั่นสติปัญญา passion ที่แรงกล้าในใจสู่การเริ่มต้นใหม่ การเริ่มต้นเดินทางครั้งใหม่ การเริ่มต้นเดินทางสู่แสงสว่าง การก้าวข้ามจากความทุกข์ การเห็นความจริง การเปิดเผยตัวตนที่แท้จริง การตื่น การฟื้นคืนชีพ การกำเนิดใหม่ การเปลี่ยนแปลง ชะตาชีวิตครั้งใหม่ การเลือกเดินทางสู่เส้นทางใหม่ พลังงานตัวตนของคุณ การละทิ้งตัวตนเดิม การก้าวข้ามจากความทุกข์ การรู้แจ้งเห็นจริง การเปิดมุมมองใหม่ การเห็นตัวตนใหม่ การก้าวเข้าสู่ชะตาชีวิตครั้งใหม่ ด้วยพลังแห่งความมุ่งมั่น การไม่ย่อท้อ การไม่หวั่นเกรง ไม่ว่าจะเจอกับเรื่องใดพร้อม พร้อมที่จะเดินทางเข้าสู่ชีวิตใหม่ ละทิ้งตัวตนเดิมเดินทางเข้าสู่เส้นทางใหม่ เส้นทางแห่งแสงสว่างเผชิญกับบททดสอบที่รอคอยเองมากมาย พลังงานของตัวตนของคุณพลังงานของการเริ่มต้นเดินทางครั้งใหม่ ด้วยความมุ่งมั่นความพยายามด้วยพลังงานที่บริสุทธิ์ในใจพลังแห่งความมุ่งมั่น สติปัญญาที่แข็งแกร่งความไม่หวั่นเกรง กับอุปสรรคใดๆพร้อมที่จะเดินทาง สู่การเดินทางครั้งใหม่ การเดินทางสู่แสงสว่าง เส้นทางแห่งการตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณ พลังงานตัวตนของคุณ การเริ่มต้นเดินทางครั้งใหม่ ข้อความสำคัญสำหรับวันนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ Higher Self เทวดาประจำตัว จักรวาลเบื้องบนมีคำนำทาง สื่อสารข้อความถึงคุณเรื่องใดสำหรับการเริ่มต้นเดินทางครั้งใหม่ สำหรับพลังงานตัวตนของคุณ การเริ่มต้นครั้งใหม่การเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิต การเดินทางสู่เส้นทางสายใหม่ การเดินทางสู่เส้นทางแห่งการตื่นรู้ ทางด้านจิตวิญญาณสู่การเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตครั้งใหม่ คำแนะนำจากจักรวาลข้อความสำคัญใบที่หนึ่ง สิบถ้วยความสุขที่บริบูรณ์ ความเต็มเปี่ยมล้นไปด้วยความสุข สองถ้วยความสุขการเริ่มต้นใหม่การเริ่มต้นสู่ความสุข ความรักครั้งใหม่ Seven of Pentacles ผลของการกระทำการเก็บเกี่ยวสิ่งที่ทำมา ความพยายามความตั้งใจจะทำเป็นนำทางไปสู่ความสำเร็จ ที่สวยงาม Three of Swords ปัญหาความทุกข์วิบากกรรมวิบากกรรมแห่งความทุกข์ในใจ ปมความรักความผิดหวังอดีตที่ผ่านมา The Sun การก้าวเข้าสู่แสงสว่างครั้งใหม่ การก้าวเข้าสู่ความสุขความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่รอคอย คำแนะนำคำ คำแนะนำข้อความสำคัญจากจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์นำทาง สื่อสารถึงคุณเพิ่มเติม พลังงานตัวตนของคุณพลังงานของการหลุดพ้น การหลุดพ้นการก้าวข้ามจากวิบากกรรม วิบากกรรมที่คุณเผชิญผ่านมาจะเป็นวิบากกรรมความทุกข์ วิบากกรรมความทุกข์ในใจการอกหักการผิดหวัง ความทุกข์ความเจ็บปวดการพลัดพรากการสูญเสียการไม่ประสบความสำเร็จ ความพ่ายแพ้การไม่สมหวังในความรัก การผ่านความทุกข์การอกหักการผ่านชีวิตรักมา อย่างมากมายชีวิตรักที่ไม่เป็นความสุขชีวิตรักที่เป็นความ พ่ายแพ้ความรักที่เป็นความทุกข์ความรักที่ไม่สร้างความสุขความรักที่เป็นเส้นทางไม่สวยงาม วิบากกรรมแห่งความรักที่คุณเผชิญปมกรรมที่อยู่ในใจการอกหักการผิดหวังความทุกข์ที่ทิ่มแทงภายในความทุกข์วิบากกรรมการอกหักวิบากกรรมแห่งความรักที่จะเป็นตัว แปรทิ่มแทงให้เกิดการเห็นตัวตนใหม่ให้เกิดการเลือก การเลือกเข้าสู่เส้นทางแห่งแสงสว่างการปล่อยวาง การละทิ้งการไม่ยึดติดกับพลังงานความทุกข์การปล่อยวางการละทิ้งตัวตน เพื่อเริ่มต้นใหม่เพื่อเริ่มต้นสู่การเดินทางครั้งใหม่การเปิดเผยความจริง การเห็นความจริงการเห็นโลกที่แท้จริงการตื่นรู้ การเกิดใหม่การเริ่มต้นสู่ชีวิตใหม่ ชีวิตใหม่ที่จะหลุดพ้นจากวิบากกรรมแห่งความรักความทุกข์ ความอกหักความผิดหวังความเสียใจการเริ่มต้นใหม่สู่ความสุข ความมุ่งมั่นความพยายามเจ็ดเหรียญสิ่งที่ทำสิ่งที่ตั้งใจความพยายามการไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาพลังแห่งจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งจะนำทางสู่การเริ่มต้นสองถ้วย การเริ่มต้นสู่ความสุขครั้งใหม่การเริ่มต้นสู่ชีวิตใหม่ การเริ่มต้นสู่ความรักครั้งใหม่ความรักที่แท้จริง คู่แท้คู่บารมี คู่ที่แท้จริง ความรักที่เป็นความรักที่แท้จริงของคุณ ไม่ใช่ความรักที่เป็นมายา ความรักเดิมที่เป็นคู่กรรม คู่ทุกข์ คู่เวร คู่กรรม เป็นคู่อดีต เป็นคู่แห่งการชดใช้กรรมที่ผ่านมาในความรักที่จะจบสิ้นไป สู่การเริ่มต้นการเปิดเผยความจริง การรับพรจากจักรวาล การตื่นรู้การเริ่มต้นสู่ความสุขความสำเร็จครั้งใหม่เดอะซัน การเริ่มต้นสู่ความรักครั้งใหม่ ความรักที่แท้จริงคู่บุญบารมี คู่รัก ที่แท้จริงของคุณที่จะเข้ามาเติมเต็มสู่สิบถ้วยความสุข ความสุขความมั่งคั่งความบริบูรณ์การเริ่มต้นสู่ชีวิตใหม่ เดอะซัน การเริ่มต้นการตื่นใหม่ การกำเนิดใหม่ เสียงแต่ที่เปล่าประกาศให้ตื่นรู้ ให้จบสิ้นจากวิบากกรรมแห่งความทุกข์ ให้ก้าวข้ามจากปัญหาแห่งความรักความทุกข์ที่อยู่ในใจ ปล่อยวางละทิ้งไม่ยึดติดเพื่อเริ่มต้นใหม่เดินทาง สู่ชีวิตใหม่เดินทางสู่แสงสว่างครั้งใหม่ แสงสว่างแห่งเส้นทางการตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณการปล่อยวาง ความสงบแสงสว่าง การเดินทางภายในจิตวิญญาณ จะดึงดูดนำทางสู่ของขวัญจากจักรวาล พรจากจักรวาล ผลของการกระทำกฎแห่งกรรม การทำสิ่งใดย่อมได้สิ่งนั้นความพยายาม ความมุ่งมั่นการไม่ยอมแพ้จะนำทางสู่ความสุขครั้งใหม่ การชดเชยการเยียวยาวิบากกรรมแห่งความรักอดีต แห่งความรักของคุณที่ไม่สมหวังที่ผ่านมา จะรับการชดเชยความเยียวยาพรจากจักรวาล ความยุติธรรมของจักรวาล ฟ้ามีตา สวรรค์มีตาจักรวาลจะนำทางสู่ความสุขการเริ่มต้นสู่ความสุข การเริ่มต้นสู่ความรักครั้งใหม่ของคุณ การเริ่มต้นสู่ความสุข สู่ครอบครัวที่บริบูรณ์ ความเป็นอยู่ที่ดีความสุข สิบถ้วยความสุขที่เต็มเปี่ยม ความสุขที่เต็มเปี่ยม มั่งคั่งบริบูรณ์ธาตุน้ำที่เต็มเปี่ยมเต็มสิบ ความสุขอารมณ์ ความรัก ความฝัน ความหวัง ชีวิตที่มั่นคง ความสุขที่เปี่ยมล้น เปี่ยมล้นด้วยพลังแห่งความรักครั้งใหม่ พลังแห่งแสงสว่าง พลังแห่งเดอะซัน พลังแห่งความสำเร็จ ที่ยิ่งใหญ่ความสุข ความสำเร็จ ความหวังครั้งใหม่การหลุดพ้นจากวิบากกรรมแห่งอดีตแห่งความรักการก้าวเข้าสู่ ความสุขครั้งใหม่ ความรักครั้งใหม่ ความรัก คู่บุญบารมีคู่แท้ที่จะนำทางสู่แสงสว่าง สู่ชะตาชีวิตครั้งใหม่ นำทางสู่การเริ่มต้นสู่ภารกิจครั้งใหม่ ภารกิจแห่งพลัง แห่งความรักที่บริสุทธิ์ที่ยิ่งใหญ่ที่จะนำทาง ส่องแสงสว่างให้กับผู้คนต่อไป ข้อความสรุปส่งท้าย พลังงานตัวตนของคุณ การเริ่มต้น การหลุดพ้น จากวิบากกรรมอดีตที่ผ่านมาความทุกข์ปมกรรมความรัก การพลัดพรากการสูญเสียวิบากกรรมแห่งความทุกข์ การพ่ายแพ้ การไม่สมหวังในรักความทุกข์ในใจที่จะจบสิ้นไป เมื่อมีการก้าวเข้าสู่การเลือกเส้นทางสู่แสงสว่างการตื่นรู้ การเห็นโลกมุมมองใหม่การเกิดใหม่การเริ่มต้นเดินทางสู่ชีวิตใหม่ การละทิ้งความทุกข์การเริ่มต้นสู่ความสุข ความรักครั้งใหม่การได้รับการชดเชย ของขวัญของขวัญที่จะเยียวยาพรจักรวาลการนำทาง สู่ความสุขความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นำทางสู่พลัง แห่งความรักครั้งใหม่สู่ภารกิจแห่งแสงสว่าง บทสรุปส่งท้ายคำแนะนำพลังแห่งความรักการเริ่มต้นสู่เส้นทางแห่งความรักครั้งใหม่ของคุณคำแนะนำคำเตือนข้อความสำคัญคำนำทางจากจักรวาล บทสรุปของตัวตนของคุณ บทสรุปข้อความสำคัญการนำทางคำแนะนำจากจักรวาลบทสรุปสำหรับพลังงานการเริ่มต้นของคุณ สิบเหรียญเต็มสิบความมั่นคงธาตุดินเต็มสิบความมั่นคงในชีวิตความมั่งคั่งความบริบูรณ์ความมั่นคงในชีวิตและจิตวิญญาณ สี่ถ้วยสี่เหรียญความมั่นคงความมั่งคั่งการมีสติความมั่งคั่งในชีวิตและจิตวิญญาณวัตถุทรัพย์และจิตวิญญาณภายใน เก้าเหรียญความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ความสุขสงบที่แท้จริงภายในจิตวิญญาณ Queen of Swords ราชินีดาบ ความแข็งแกร่งจิตวิญญาณของนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่การไม่ยอมแพ้ การไม่ยอมจำนนต่อโชคชะตาการก้าวข้ามจาก บททดสอบ สี่ไม้ความสุขการเริ่มต้นสู่ความสำเร็จการเฉลิมฉลองความสุขข่าวดีครั้งใหม่ ความรักความมั่นคงชีวิตคู่พลังแห่งความรัก ที่สวยงาม บทสรุปส่งท้ายพลังงานของคุณ พลังงานของการหลุดพ้นจากวิบากกรรมแห่งความรัก การเริ่มต้นเดินทางสู่ ชะตาชีวิตใหม่การเริ่มต้นสู่แสงสว่างการตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณการนำทางการหลุดพ้นจากความทุกข์การเริ่มต้นสู่ความสุข ความรักครั้งใหม่การปล่อยวางความสงบ การเข้าถึงตัวตนภายในการทำสมาธิฝึกจิตถือศีลภาวนา การตื่นรู้การก้าวเข้าสู่แสงสว่างการปล่อยวาง จะนำทางสู่การดึงดูดพลังแห่งบุญบารมีโชคลาภ โอกาสที่ดีเข้ามาในชีวิตการจบสิ้นจากวิบากกรรม แห่งความทุกข์การก้าวเข้าสู่ความสุขครั้งใหม่ การจบสิ้นจากวิบากกรรมแห่งความรักอดีตที่เคยผ่านมาการพ่ายแพ้ ความทุกข์ความเจ็บปวดการอกหักการไม่สมหวังในความรัก การพลัดพรากความสูญเสียปมกรรมแห่งความทุกข์ความรัก ที่อยู่ในใจที่ซ่อนไว้ความหวาดกลัว กับความรักที่ไม่สมหวัง การไม่ศรัทธาในรักแท้ พลังงานด้านมืดที่จะหายไป พลังงานด้านมืดที่จะรับการปลดปล่อย การปลดปล่อยพันธนาการในใจ พันธนาการแห่ง ศรัทธาแห่งความรัก การเริ่มต้นสู่ชีวิตใหม่ การเริ่มต้นสู่แสงสว่าง ของคุณ การเริ่มต้นเข้าสู่ เส้นทางแห่งความรักครั้งใหม่ การเริ่มต้นสู่ ชีวิตใหม่ ความสุข ความมั่งคั่ง ความบริบูรณ์ ปัจจัยภายนอก ความมั่นคงวัตถุทรัพย์ การเงินความเป็นอยู่ การได้พบคู่แท้คู่บารมีการนำทาง สู่การหลุดพ้นจากความทุกข์ การก้าวเข้าสู่ความสุขสงบที่แท้จริง ความสุขความมั่งคั่งที่บริบูรณ์ สติ ปัญญาการนำทาง การค้นหาตัวตน การมีสติ การรู้เท่าทันตัวตน การปล่อยวาง การไม่ยึดติด การทำสมาธิ ฝึกจิตถือศีลภาวนาจะนำทาง นำทางสู่การครองสติ นำทางสู่การวางแผน การมีสติ การมีปัญญาแสงสว่างภายในจะนำทาง สู่การก้าวข้ามจากปัญหา การก้าวข้ามจากบททดสอบ การก้าวขึ้นสู่บัลลังก์ บัลลังก์ของนักสู้ นักสู้ผู้แข็งแกร่ง นักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ผู้ไม่ยอมแพ้ผู้ผ่านความทุกข์ ผ่านปัญหา ผ่านมรสุมชีวิต ผ่านความเจ็บปวด ผิดหวังเสียใจ ผ่านวิบากกรรมแห่งความรักมาอย่างมากมาย การมีศรัทธา การยึดมั่นในรักแท้ การเริ่มต้นสู่ ชะตาชีวิตครั้งใหม่พลังบุญบารมี การปล่อยวางความสงบ พลังแห่งจิตวิญญาณ การตื่นรู้ภายใน จะนำทางสู่ความสุข สติปัญญานำทางสู่การเริ่มต้นครั้งใหม่ การเริ่มต้นสู่ความสุขความรักครั้งใหม่ การเริ่มต้นสู่ข่าวดี โอกาสที่ดี การพบรักครั้งใหม่ คู่บุญบารมี การแต่งงาน การมีครอบครัวที่ดี การมีบุตร บริวารที่ดี ครอบครัวที่เป็นสุข ครอบครัวที่สมบูรณ์ ครอบครัวที่บริบูรณ์ ชะตาชีวิตครั้งใหม่ของคุณ ใต้สำรับเป็น The Wheel of Fortune การเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตครั้งใหม่ การเปลี่ยนแปลงการนำทาง วัฏจักรแห่งชีวิต วงจรแห่งชีวิต ครั้งใหม่ การเปลี่ยนแปลงการหมุนเวียนสู่ชีวิตใหม่ การก้าวข้ามจากความทุกข์ วิบากกรรม การนำทางสู่ความสุขครั้งใหม่ ความสุข ความมั่งคั่ง ความบริบูรณ์ ครอบครัวชีวิตที่มั่นคง การหลุดพ้นจากวิบากกรรมแห่งความรัก ความทุกข์ การก้าวเข้าสู่ความสุข สู่แสงสว่าง สู่พลังแห่งความรักครั้งใหม่ คู่แท้คู่บุญบารมีที่จะนำทางสู่การเปลี่ยนแปลง ชะตาชีวิตครั้งใหม่เปลี่ยนแปลงเข้าสู่แสงสว่าง เติมเต็มพลังแห่งความสุข ความบริบูรณ์ในตัวเติมเติมเต็ม เพื่อจะนำทางสู่การให้ที่ยิ่งใหญ่การให้ การช่วยเหลือผู้อื่นต่อไปเมื่อคุณมีความสุขความบริบูรณ์ที่เปี่ยมล้นในตัวตน ความสุขของคู่รักคู่แท้คุณบารมี ที่จะเติมเต็มตัวตนให้ซึ่งกันและกันเพื่อนำทางส่องแสงสว่าง ให้กับผู้คนต่อไปสำหรับภารกิจครั้งใหม่ภารกิจแห่งการให้ ภารกิจแห่งความรักที่ไม่มีเงื่อนไข พลังงานตัวตนของคุณ พลังงานที่ยิ่งใหญ่พลังงานแห่งการให้ พลังงานแห่งการนำทาง การนำทางส่องแสงสว่างให้กับผู้คนต่อไป แสงสว่างที่สวยงาม แสงสว่างแห่งพลังแห่งความรัก การเริ่มต้นใหม่ การเริ่มต้นเดินทาง การเริ่มต้นสู่ความสุขครั้งใหม่ พลังงานตัวตนของคุณการเดินทางครั้งใหม่ การเดินทางการเริ่มต้นสู่ความสุขครั้งใหม่ ความสุข ที่เปี่ยมล้นพร้อมคู่บุญบารมีบุตรบริวาร บุตรบริวารความสุขความมั่งคั่งความบริบูรณ์ ธาตุน้ำเต็มสิบ ธาตุธาตุน้ำเต็มสิบ ธาตุดินเต็มสิบ ความสุข ความมั่งคั่งความบริบูรณ์ คู่แท้คู่รักคู่บุญบารมี ครอบครัวที่เป็นสุข ครอบครัวที่อบอุ่น ความสุข ความบริบูรณ์ในชีวิตและจิตวิญญาณ การเริ่มต้นครั้งใหม่สู่ความสุข สู่ครอบครัวที่สมบูรณ์ ความสุข ความมั่งคั่ง ความบริบูรณ์ ที่สวยงาม การนำทางด้วยแสงสว่าง การตื่นรู้ การเปิดเผยความจริง การเห็นโลกในมุมมองใหม่ การเริ่มต้นสู่ การมีสติ การพิจารณา การวางแผน การเห็นตัวตนใหม่ การนำทางสู่ความสุข สู่ความรักครั้งใหม่ สู่การเริ่มต้นใหม่สู่ความสุข การพบรัก คู่แท้คุณบารมีที่จะนำทาง สู่การเติมเต็มสู่ครอบครัวที่เป็นสุข ครอบครัวที่สวยงามเต็มเปี่ยมสู่พลัง พลังแห่งความรัก พลังแห่งความสุข ความมั่งคั่ง ความบริบูรณ์ที่จะเติมเต็มในตัวตน การเริ่มต้นสู่ ความรักครั้งใหม่ที่สวยงาม Judgment การตื่นรู้ การนำทางด้วยแสงสว่าง การตื่นรู้ เสียงแตรที่ป่าวประกาศผลของการกระทำ การเริ่มต้น การเกิด สู่ชีวิตใหม่ การได้รับความยุติธรรมจากจักรวาลผลของการกระทำ ความมุ่งมั่น ความพยายาม การไม่ยอมแพ้ การไม่ยอมจำนนต่อโชคชะตา จะนำทางสู่ความสุข ความมั่งคั่ง ความบริบูรณ์ครั้งใหม่ นำทางสู่การเริ่มต้นสู่การเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตครั้งใหม่ ความสุข ความมั่งคั่ง ความบริบูรณ์ วัฏจักรแห่งชีวิตครั้งใหม่ การหลุดพ้นจาก ความทุกข์ การหลุดพ้นจากวิบากกรรมแห่งความรัก การเริ่มต้นสู่ความรัก ครั้งใหม่ การก้าวเข้าสู่ความสุข ความมั่งคั่ง ความบริบูรณ์ การจบสิ้นจากวิบากกรรมสองดาบ การเลือกเส้นทาง การเห็นโลกในมุมมองใหม่ การเลือกเส้นทาง การตื่นรู้ การก้าวเข้าสู่จิตวิญญาณแห่งแสงสว่าง การนำทาง การนำทางความชัดเจนในใจ การนำทางที่จะเคลียร์ล้างพลังงานด้านมืด พลังงานด้านลบปมกรรม วิบากกรรมแห่งความรักในอดีตที่เผชิญมา ความทุกข์ ความเจ็บปวด การไม่สมหวัง การพ่ายแพ้ การพลัดพรากในการสูญเสียวิบากกรรมแห่งรักที่จะได้รับการเติมเต็ม การก้าวข้าม การเรียนรู้ การเติบโตเพื่อพัฒนาทางสู่จิตวิญญาณ จิตวิญญาณที่แข็งแกร่ง จิตวิญญาณของนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ผู้ไม่ยอมแพ้ ผู้ก้าวข้ามจากปัญหามาอย่างมากมายเพื่อเรียนรู้เติบโต เข้าสู่เส้นทางแห่งชะตาชีวิตครั้งใหม่การเริ่มต้นเดินทาง สู่ชีวิตใหม่การเริ่มต้นที่สำคัญการเริ่มต้น ที่ยิ่งใหญ่การเริ่มต้นด้วยความมุ่งมั่นด้วยสติปัญญา การเริ่มต้นนำทาง ด้วยสติปัญญาความมุ่งมั่นความพยายามการนำทาง สู่ชีวิตใหม่การเริ่มต้นสู่ความสุขความรักครั้งใหม่คู่แท้ คู่บุญบารมีนำทาง คู่รักคู่แท้คู่บุญบารมีการ ดึงดูดซึ่งกันและกันคู่แท้ twin flame การดึงดูด พลังแห่งความรักคู่หยินหยางการนำทาง สู่ความรักครั้งใหม่การเริ่มต้นสู่ข่าวดีการแต่งงานการเฉลิมฉลอง การสร้างครอบครัวการสร้างความมั่นคงในชีวิตความมั่นคงในชีวิต การก้าวเข้าสู่แสงสว่างครั้งใหม่ บทสรุปพลังงานของคุณ The Sun ความสุขความสำเร็จความสมหวังความสมหวัง ความฝันสิ่งที่ปรารถนาการหลุดพ้นจากวิบากกรรมแห่งความรัก การเริ่มต้นสู่ความรักครั้งใหม่การเปลี่ยนแปลงสู่ชะตาชีวิตครั้งใหม่ด้วยจิตวิญญาณของนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ผู้ไม่ยอมแพ้ การได้รับผลจากการกระทำของขวัญจากจักรวาล ความยุติธรรมมีจริงการหลุดพ้นจากการอกหัก วิบากกรรมแห่งความรักความผิดหวังการพ่ายแพ้ที่ผ่านมา จะนำทางสู่แสงสว่างสู่การเปลี่ยนแปลง การเริ่มต้นสู่โชคดีครั้งใหม่การเริ่มต้นนำทางสู่แสงสว่าง The Sun แสงสว่างครั้งใหม่การเริ่มต้นสู่ความรัก ครั้งใหม่คู่แท้คู่บุญบารมีคู่รัก คู่บุญบารมีที่จะมาสร้างครอบครัว เริ่มต้นสู่ครอบครัวที่อบอุ่นบุตรบริวารสู่ความสุข ความสุขที่ยิ่งใหญ่พลังแห่งความรักที่เปี่ยมล้นในตัวตน พลังแห่งความสุขพลังแห่งความรักที่จะเติมเต็มตัวตน เพื่อเริ่มต้นเข้าสู่ภารกิจครั้งใหม่ภารกิจ แห่งแสงสว่าง The Sun แสงสว่าง แสงแห่งความรักพลังแห่งความรักที่ยิ่งใหญ่ในตัวตนที่จะเปี่ยมล้น เพื่อนำทางส่องแสงให้กับผู้คนต่อไป การส่งต่อพลังแห่งการให้ พลังแห่งการให้ ที่ไม่มีเงื่อนไขพลังแห่งความรักบริสุทธิ์พลังที่จะส่งต่อออกไป พลังแห่งความรักที่ยิ่งใหญ่พลังแห่งนักรบแห่งแสงสว่าง พลังแห่งการให้ ที่ไม่มีเงื่อนไขพลังที่ยิ่งใหญ่พลังแห่งเส้นทาง แห่งจิตวิญญาณ พลังงานตัวตนของคุณ พลังงานที่สำคัญสำหรับวันนี้ให้คุณได้รับพลังงานนี้ไว้ พลังงานแห่งการหลุดพ้นจากวิบากกรรมแห่งความรักการเริ่มต้นเดินทาง สู่ความรักครั้งใหม่คู่แท้คุณบารมี การเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตครั้งใหม่สู่ความรักครั้งใหม่ความสุข ความมั่งคั่งความบริบูรณ์แสงสว่างแห่งความสำเร็จ ความสมหวังความสมหวังความรักครั้งใหม่ ความสุขความมั่งคั่งความบริบูรณ์ครอบครัวที่อบอุ่น ความรักที่เปี่ยมล้นในตัวตนเพื่อนำทางส่องแสงให้กับผู้คนต่อไป พลังแห่งคู่รักคู่บุญบารมีพลังแห่งความรักที่สวยงาม พลังแห่งเดอะซัน ความรักความสำเร็จพลังแห่งแสงสว่างแห่งความรักที่ยิ่งใหญ่ในตัวคุณ เป็นพลังงานที่มหัศจรรย์ให้คุณได้รับพลังงานนี้ไว้ ฝากทิ้งท้ายสำหรับพลังงานแห่งความรักที่มหัศจรรย์ของคุณ พลังงานแห่งความรักจะต้องมีการปล่อยวาง การไม่ยึดติด การทำจิตให้สงบ การทำสมาธิ การถือศีลภาวนา การปล่อยวาง การไม่ยึดติดในความทุกข์ การก้าวข้าม การละทิ้ง การเคลียร์ปมเคลียร์กรรมในใจ การปล่อยวาง การเริ่มต้นสู่แสงสว่าง ด้วยการคิดดี ทำดี พูดดี ประพฤติดี กายดี วาจาดี แสงสว่างภายในการยกระดับจิตวิญญาณจะเป็นพลังงานบวก พลังงานบวกที่ส่องแสงสว่างออกไปให้กับผู้คน การให้ การให้ความรัก การให้ความหวังดี ปรารถนาดี การให้อภัย พลังงานบวกที่ยิ่งใหญ่ที่ส่งออกไปจะเป็นแสงสว่างแห่งพลังแห่งความรัก ที่ใหญ่พลังงานแห่งแสงสว่างที่ส่งออกไปกฎแรงดึงดูดแห่งจักรวาล จะนำทางดึงดูดพลังงานบวกกลับมาพลังแห่งความรัก นำทางสู่บุญบารมีการได้เริ่มต้นสู่ความรักครั้งใหม่ กฎแรงดึงดูดความสงบบุญบารมีความนิ่งความสงบศีลสมาธิปัญญาการปล่อยวางการไม่ยึดติดที่อยู่ในใจ การตื่นรู้แห่งแสงสว่างการตื่นรู้การเดินทางเข้าสู่จิตวิญญาณ ภายในแสงสว่างแห่งบุญบารมีจิตวิญญาณภายในจะนำทาง นำทางสู่การเริ่มต้นสู่ความสุขสู่ความรักครั้งใหม่ การได้พบกับคู่แท้คู่บารมีการนำทางสู่ครอบครัว บุตรบริวารครอบครัวใหม่ครอบครัวที่สวยงามของคุณ ครอบครัวแห่งความสุขความมั่งคั่งความบริบูรณ์พลังแห่งความรัก ที่จะเปี่ยมล้นอยู่ในครอบครัวที่อบอุ่นพลังแห่งความรักที่สวยงามของคุณ พลังแห่งความรักที่ยิ่งใหญ่ที่จะส่งต่อนำทางเป็นพลังที่มหาศาลให้กับผู้คนอีกมากมาย พลังแห่งความรักที่ไม่มีเงื่อนไขพลังแห่งความรักที่ยิ่งใหญ่พลัง ที่มหัศจรรย์ของคุณ ขอบคุณสำหรับพลังงานที่มหัศจรรย์พลังงานแห่งความรักพลังงานที่ยิ่งใหญ่ของคุณ สำหรับวันนี้พบกันอีกครั้งสำหรับคลิปถัดไป สำหรับช่อง RAMIL THE HERMIT Tarot สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ